นะคะ
เป็นการดูแลผิวหน้าใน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 เรื่องอะไรฮะเรื่องของริ้วรอยสิวฝ้ากระหรืออะไรยังไง
ใช่ทุกอย่างที่เขาบอกว่าขาวเนียนใสกระชับใบหน้า
อ่า
แล้วก็รูขุมขนด้วยอะไรอย่างเงี้ยปกป้องแสงแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อนะฮะอันนี้ก็มีที่ร้านวางอยู่ที่นี่เลย
และ ใช่ใช่แต่ตัวเนี้ยคือจะเป็นตัวที่ หลิวเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตัวเนี้ยจะเป็น
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
เอ่อซีรั่ม
อ๋อ
ซีรั่มบำรุงผิวหน้า
มันก็จะเข้มข้นมากๆอืม
ใช่เข้มข้นมากแล้วก็เอ่อต้องต้องบีบแค่เมล็ดถั่วเขียวอะค่ะแต่ว่าครีมมันจะเข้มข้นมากๆแล้วใครที่ได้สัมผัสตัวซีรั่มเนี้ยจะรู้สึกได้เลยว่าทาครั้งแรกมันก็ลื่น
อ่า อืม
เนียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่และอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดก็คือเป็นสบู่เต้าหู้ไข่ขาว
อ๋อนะฮะ อืม ฮะเต้าหู้ไข่ขาว
ใช่ดูน่ากินไหม
เออน่ากินเชียร์เออ
เออแต่พอแบบว่าทาลงไปเนี่ยมันช่วยให้คือหน้าใสไร้สิวรูขุมขนก็แบบกระชับและหน้าก็มา
ก็ล้างได้ใช้กับได้ทุกสภาพผิว
ถูกต้องค่ะแค่ก้อนละห้าสิบบาทอะไรเงี้ยมันก็เลยขายด
ว่างานอ่า อ๋อ อ๋อี โอเคเห็นไหมเนี่ยแล้วก็วางขายกันตรงนี้เลยนะจุดนี้นะแล้วตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะมีละครใช่ละครเรื่องอะไรยังไงของใครเอ่ย
ใช่ ละครเรื่องสัญญาเมื่อสายันนะคะชอบ
อ๋ออุ้ยเหมือนชื่อเพลงเลย
ใช่
เออ
ก็คือมันทำเหมือนเกี่ยวกับเอ่อชื่อเพลงเลยเป็นละครเพลง
เออ เป็นละครเพลงด้วยมีใครเล่นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็เล่นประกบคู่กับพี่ชายามิตรชัยนะคะใช่
อ๋อค่ะ
ซึ่งไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าพี่ชายาไม่ธรรมดา
อืม นี่นะคะ
<laughs> ไม่ธรรมดา
ไม่ได้เล่นละครแบบว่ามานานใช่ไหม
เออจริงๆแล้วไม่เคยลงเต็มตัวขนาดนี้แค่ไปรับเชิญเขาฉากสองฉากอะไรเงี้ยแต่อันนี้ลงเต็มตัวแล้วก็เป็นนางเอกเรื่องแรกด้วยแล้ว
เต็มตัวแบบนี้เออ อืม
แล้วเคยเอ่อปีที่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องของแจมของภาพยนตร์เรื่องยังบาวแต่อันนี้มาเป็นละครซึ่ง
อ่า อ๋อ
มุมกล้องเนี่ยจะต่างกันนะคะ
อืม ค่ะตอนนั้นยังบาวก็หนึ่งตอนเนาะ
ก็ ค่ะประมาณนั้นหนึ่งตอน
สนุกสนานดีแต่ว่าก็ได้รับเสียง feedback ดีตอนนั้นเล่นเป็นในเพลงอะไรนะ
เล่นเป็นพี่สิรินธานิยากรแล้วก็ร้องเพลงเอ่อเหมือนรักในตำนานนะคะใช่
อืมนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องของภาพยนตร์ไปนะเป็นซีรีส์พิเศษนะกดดันหรือเปล่าเพราะว่างานนี้ไปเล่นกับคุณชยาด้วยเขาก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการละครมาก็หลายเรื่องนะ
กดดันมากเพราะว่าไหนจะพี่ชายาพี่ไฮายพี่ยิ่งยงอีกถูกค่ะเจไฮายด้วยเจไฮายจะเล่นเป็นน้าของหลิวเอง
ฮะ ได้ด้วย โอ้โห อืม
คือหลิวเล่นเป็นข้าวหอม
อ่า
นะคะแล้วก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งคือน้อง
แล้วคุณอาภาพรเป็นอะไรกระสอบทรายเหรอฮะอย่างเงี้ย
เป็นน้าที่แบบว่าคอยดูแลเรา
<laughs> อ๋อ
ตั้งแต่ยังเล็กเพราะว่าเรากำพร้าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
อือหือ
ครับอันนี้จะเป็นแบบแนวดราม่าหรือว่าตลกหรือว่าเป็นแนวไหนเรื่องนี้
มันมันเอ่อมันรวมหมดเลยอ่ะมันทั้งดราม่าทั้ง
อืม
สนุกสนานทั้งเศร้าทั้งแบบลุ้นเพราะว่าเพราะเราเนี่ยจะต้องไปประกวดร้องเพลง
อืม
แล้วเพื่อเพื่อจะไปตามหาความฝัน
อื
ในการเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ เห็นบอกว่าเตรียมตัวอย่างแรกเลยที่เราเห็นเนี่ยเมื่อกี้นี้มาเจอกันนะฮะ ผอมไปเยอะมาก
<laughs> ก็เอ่อทางกองเขาบอกว่าหนูต้องไปลดความอ้วนมานะเพราะพี่ชยาเขาตัวเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้อง
อืม
เล็กให้ได้มากกว่าพี่ชยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่งั้นนางเอกจะตัวใหญ่กับพระเอกนะฮะ
ถูกถูกต้องค่ะใช่
เออ
แล้วก็คือเราก็ไปทำการบ้านอย่างเช่นแบบแอบไปถามแอบไปตามกองถ่ายพี่ฝนเพราะช่วงนี้พี่ฝนเขาถ่ายละคร
อ๋อ อ่าใช่ใช่
ด้วยนะคะก็เลยแอบไป ดูว่าเอ๊ะพี่ฝนทำยังไงเล่นยังไงแอบไปถามมุมกล้องเขาเหมือนกับหนังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่า นะคะแล้วพี่ฝนให้คำแนะนำยังไงบ้าง
พี่ฝนก็ให้คำแนะนำว่าเออคืออ่านบทเนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นจะต้อง คือเหมือนจำไม่ต้องแค่ทำความเข้าใจเหมือนกับเราทำการบ้านหรืออ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยค่ะทำความเข้าใจว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงก่อนแล้วเวลาเราพูดไดอะล็อกออกไปพูดให้มันชัดอะไรเงี้ยและและคำพูดที่ชัดเนี่ยคือจะต้อง คาบอะไรสักสักอย่างสมมติเราคาบฮอนหรืออะไรก็ได้แล้วก็พูดออกมาให้ชัดที่สุด
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเวลาเราคาบอะไรเราจะพูดไม่ชัดอยู่แล้วใช่
นะคะ ไม่ชัดใช่ไหมแต่ว่าต้องคาบฮอนแล้วก็ลองฝึกพูดแบบนี้ดูอ๋อยากไหมลองทำดูยัง
แล้วต้องพูดให้ชัดถูกค่ะ แล้ว <laughs> ยังค่ะ
โอ้โห
ยัง เอ้ยแต่ลองลองดูบ้างแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าขนาดเราคลอดอย่างเงี้ยเราก็ยังพูดได้ชัดเลยเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ต้องฝึกกันเยอะๆ
อืม เออ
แล้วก็แอบไปถามพี่น้ำผึ้ง
อ๋อ
ณัฐริกาด้วยว่าเขามีเทคนิคยังไงเพราะชอบการเล่นของเขา เขาก็บอกว่าเวลาเราพูด dialogue เนี่ยคือ แต่ละคำเนี่ยมันจะมีความหมายของมัน
อืม
ก็คืออย่าพูดลอยๆให้ให้ตั้งใจพูดในในทุกๆคำใส่ใส่ inner ลงไปทุกๆคำแล้วถึงแม้เราจะพูดแค่สองถึงสามคำแต่ถ้าเราใส่
อืม
inner ลงไปเนี่ยมันก็จะแบบเขาก็จะเห็นเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะมีเพลงใหม่ด้วยนะฮะจะออกช่วงที่เป็นละคร on air ด้วยป่ะ
เอ่อน่าจะใช่ค่ะเพราะว่าเพลงใหม่จะออกประมาณอาทิตย์หน้าละคงได้ฟังกันแล้วก็
อืม อ่า
เพลงจะเป็นเพลงคำเมือง
อ๋อเหรอ
ผสมผสานใช่ค่ะเพราะปกติหลิวจะมีเพลงคำเมืองอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นอยู่ที่อยู่ในอัลบั้มไม่ได้โปรโมทแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นซิงเกิลแรกที่เพลงคำเมืองโปรโมท
เออไม่ได้ อ่า อ๋อ
นะคะ ชื่อเพลงว่าปัดโท
ฮะ
ปัดโท
ปัดโท
อ่าประมาณเหมือนแบบว่า โอ้
อืม
ปะโทอะไรทำไมอย่างนั้นล่ะอย่างเงี้ย
อ่าแล้วจะสนุกสนานหรือว่าจะออกเป็นแนวหวานซึ้งยังไงบ้าง
เอ่อสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะให้ให้เข้ากับฉายาธิดาแดนซ์นะคะก็ยังยังคงความเต้นเหมือนเดิม
อืม อืม
นะคะ
นะคะห่างจากแมงมุมนานมากี่ปีอะ
ก็นานนะคะสี่ปี
สี่ปีจากแมงมุม
ใช่ใช่แล้วก
โอ้นะ
็ มีเพลงสบู่อีกไงคะขั้น
เออใช่
ขั้นตรงช่วงแมงมุมแต่ว่าสบู่เนี่ยอาจจะว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรอือหือ
อืม ค่ะ นะฮะ ก็ต้องติดตามนะฮะผลงานของน้องหลิวนะฮะวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับในช่วงพิเศษนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องหลิวอาราดาขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ ดีมินิมาร์ทนะฮะโอ้โห
โอ้ยชื่อดีจังเลย เอ๊ะ เกี่ยวอะไรกับมิวสิกดีหรือเปล่าคะคุณพี่
ก็คงจะเป็นระแวกนั้นเพราะว่าเห็นบอกว่าเกณฑ์เอาน้องๆในมิวสิกดีเนี่ยมารับจ็อบช่วยจัดของมาเช็คสตรงสต็อกของเวลาน้องๆเขาว่างจากงานคอนเสิร์ต
ฮะ มาช่วยจัดอะไรเงี้ยเหรอ เอ อ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องหลิวมีเวลาว่างเนี่ย
อืม
ก็แวะไปแวะเวียนไปเก็บตังค์อยู่ตลอดด้วย
อ่านะฮะแต่ที่สำคัญคือคุณแม่คิดตังค์สนุกมาก
เอ อ รอรอรอเออ
เออก็บอกว่าช่วงมีช่วงหนึ่งคุณแม่คิดผิดคิดถูกก็ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าขาดทุนหรือเปล่าอ่าโอเคขำๆก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะฮะของน้องหลิวก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับอยู่ในปั๊มคาลเท็กซ์นะครับใกล้ๆกับโรงเรียนอ่าสายอักษร
ค่ะ
อ่า
อ๋อ แถวแถวกมหก
ใช่นะครับ
นะคะแถวแถวย่านนั้นซอยนวลจันทร์ค่ะ
อ่านะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับวันนี้พาไปทั้งนอกสถานที่แล้วก็ในสถานที่ครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับเรากลับมาติดตามรายการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับเวลาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับสักครู่หนึ่งติดตามรายการปรากฏการณ์ข่าวจริงกันต่อนะครับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ